สวัสดีครับพี่บาสวันนี้เชฟบาสนะครับ
วันนี้เชฟบาร์นะฮะเราจะมาเสนออาหารจีนกันวันนี้ เรียกว่า chili Mud Crab with XO ซอสนะฮะ อย่างแรกเลยที่เราจะมีก็คือ mud crab ฮะนี่ เป็นกุ้ง
Mud crab มัดอ๋อนี่มันมัดใช่ไหมฮะพี่บาสก็เลยเรียก mud crab
อ๋อฮะ mud ภาษาอังกฤษครับภาษาอังกฤษนี่แปลว่าขี้โคลนฮะเป็นปูที่อยู่ในขี้โคลน
อ๋อผมนึกว่าพอมันมัดก็เลยเป็นมัดถ้าเกิดผูกนี่ก็เป็นผูก
นี่นะ
crab
ครับผม
<laughs> มุก
นี่ไม่อยากจะตัดเชือกนะฮะเท่าไหร่แต่ว่า
เอาแล้วนี่หมายถึง นี่ต้องฆ่ามันเลยเหรอ
อ้าวก็ใช่สิฮะแล้วจะทำไงถ้าไม่กินมันนะฮะ
โอ้โหแล้วใครจะเป็นคนฆ่าเอ่ยโอ้เพ
เพชรฆาตหน้าหยกอยู่นี่
ชรชาตินะโยก แล้วอย่างปูอย่างเงี้ยพี่บาสฆ่ามาสักกี่ตัวแล้วครับ
อย่านับเลยนับไม่ถ้วนนะ
อ๋อ
วิธีการฆ่าที่ รวดเร็วที่สุดนะเห็นไหมฮะพี่วุฒิ โชว์ก่อนโชว์ก่อน 1 2 3
นี่
ไม่ดิ้นเลยใช่ไหมน่ะ
อ๋อนี่ไม่ดิ้นเลยเหรอ อ่ะแล้วต่อไป
ยังครับอย่าเพิ่งไว้ใจมัน
ยังเหรออย่าไว้ใจมันนะ เคยโดนปูหนีบไหมฮะเนี่ย
ก็โดนไอ้นี่แหละฮะ แล้วก็
ความรู้สึกเป็นยังไงเอ่ย
โอ้โหบอกไม่ถูกที่ปลอดภัยที่สุดก็คือเอาก้ามออกก่อนฮะนี่ก็คือ แค่เอาก้ามออกก่อน เพื่อความปลอดภัยของเราเอง
โอ้โห
ก็ปลอดภัยไว้ก่อนฮะ ก็มันก็เรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่าเราเอาก้ามออกมาก่อน
โอ้โห นี่ต้องให้ เคยฆ่าอยู่ทีหนึ่งแต่กว่าจะมันจะตายอะ <laughs> โคตรทรมานเลย บาปมหันต์
พี่วุฒิฆ่ายังไง
แกะเอานี่ออกก่อนไง เหมือนปูน้อยบ้านเราไง แกะแล้วก็แล้วคราวนี้มันแข็งไง
อย่าประมาทกับปูพวกนี้แรงมันเยอะ นี่หนึ่งกล้ามนะดูกล้ามซะก่อน
เท่าแขนเลยอ่ะ อือหือ
ก็หลัง เคียงแล้ว
แหมไม่
กำลังจะพูดหลังจากนั้นฮะก็ต้องเปิดกระดองกันก็ได้มาใช่ไหม
ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ก็ปกติ ตัวผู้ฮะตัวผู้ถ้าตัวเมียจะสังเกตง่ายว่าไอ้ฝาเนี้ยจะใหญ่
เอามาเห็นแสงหน่อยอย่าบัง
นี่เป็นตัวผู้เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นฝาครอบเล็ก
เออ
เพราะว่าตรงนี้เป็นที่เก็บไข่เพราะฉะนั้นตัวเมียก็จะเป็นฝากว้างขึ้นมา
อื
ครอบตรงนี้ครอบทั้งหมดตัวนั้นจะเป็นตัวเมีย
ม ปูฝรั่งถ้าปูไทยจะเล็กกว่านี้
ก็ ใช้พลังนิดนึง
โอ้โหสาว สาวๆเห็นนี่แบบ เลิกคบเลยอ่ะ
แล้วนี่คือวิธีการปูฮะเอาฝาครอบก่อนแล้วก็หักครึ่ง
เน้นเน้น
แล้วทีนี้เราก็มาคลีนเอาไอ้นี่พวกไส้มันออก พวกขี้มัน ตัวนี้ต้องเอาออกก่อนตัวนี้กินไม่ได้ นี่บางคนชอบเจ๊จอยกินไหมนี่
โอ้มันปูเอ
กินหมดเลยกินกินกิน
มัน
า
เอา
ปู
นี่แล้วก็
นี่ถ้าหลังจากปูหลังจากที่เราหั่นแล้วก็คลีนนะฮะเอามาชุบแป้งแป้งผสมกับเกลือแป้งมันสำปะหลังหรือว่าให้ดีเนี่ยต้องเป็นแป้งข้าวโพด เดี๋ยวนั้นก็ลงเตาทอดเลย
นี่เดียวก็
โอเคแล้วฮะระหว่างที่เรากำลังรอปูกำลังจะสุกอยู่เราก็มาทำน้ำซอสกัน
น้ำซอสมีอะไรบ้างครับ
น้ำซอสเราก็ง่ายๆนี่เลย มีขิงมีกระเทียมแล้วก็มีหอมแดงนะฮะแล้วก็พริก
น้ำมันต้องร้อนจัด
น้ำมันต้องร้อนแล้วก็ผัดเครื่องก่อนเลย
ใช้อะไรบอกอะไรบอกมาได้เดี๋ยวเป็น ลูกมือ
เราก็ต้องผัดเครื่องให้หอมก่อน
เวลา
ช้าๆอย่างนี้
จะดมก็ต้องอย่างนี้ จอยทำอะไรอยู่
ทุกคน
มีชุดด้วยอันนี้ดู kitchen hand ของเรานะ
Kitchen hand ครับ
ค่ะ
หลังจากที่ อันนี้เริ่มจะ หอมเริ่มเป็นสีทองนะฮะเราก็มาใส่กุ้งที่เราได้แช่น้ำไว้ กุ้งฮะ
ปรุงแห้งนะ
กุ้งแห้งแช่น้ำ อันนี้สำคัญห้ามทิ้งน้ำ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวบอกเก็บไว้
หิวแล้วหิวแล้วเร็วๆหน่อยเชฟ
นี่เป็น Chinese Cooking Wine เหล้าไวน์เหล้าจีนครับ
โอเค กินได้ใช่ไหม ลองชิมดิ
อย่าเลย
ใส่พอไหมเนี่ย
ใส่ลงไปนิดหน่อย
จานใส่แค่นี้เหรอ
เดี๋ยวค่อยใส่ทีละนิดทีละหน่อยก็ได้สองจานก็ได้
เหล้าจีน แล้วก็ sesame oil
แล้วเดี๋ยวยัง
sesame oil นิดหน่อย
น้ำมันงาฮะน้ำมันงา
ต้องแปลด้วยนะ แล้วก็
ซอยซอส
เราก็ซีอิ๊วขาว soy sauce
ซีอิ๊วขาวแต่เป็นสูตรของจีนนะคะ กุ๊กกิมกี่
ใส่นิดหน่อยพอเป็นพิธีอย่าใส่มาก หอมนะหอม
โอ้ยหิวเว้ย
แซ่บครับแซ่บ เจ็บกระดองใจมาทอดมันกระดองใจอ่ะล้าง
เชฟเชฟ The kitchen handle chef
นี่นะครับปูเราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วดูกันได้
กินปูร้อนท้อง
โอเค นะฮะรอก่อนตอนนี้ซอสก็เดือดแล้วเราปรุงเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะหลังจากนั้นก็ใส่แป้งมัน
อันนี้ potato steak
อันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบให้เหนียวเหนียวเหนียวมากเหนียวน้อยแล้วแต่ เลือกกันเอาเลยอ่ะพอเริ่มผมชอบ
มีสูตรไหมฮะถามจริงๆนี่เรียนมาจากไหนฮะสูตรนี้
ไม่มีครับใส่ นะ เห็นเขาทำครับ ไปกิน
เห็นได้ทำในไหน
มาครับจานนี้นะ
โอเค
100 เหรียญหรือว่า 3,000 บาทนะฮะที่ประมาณ100 เหรียญขึ้นไปฮะ
ของพวกเรา
แล้วเราได้มา แล้วก็โอเคใส่หอมเลยหอมลงเลย
ผักชียังนะ
นะเหลืองขึ้นแล้วย่างผักชีสุดท้ายครับอันนี้ก็เอาปูลงไป ปูลงไปคลุก เอาให้เต็มที่
นี่โอ้หิวเว้ย ก็เลยป่ะ
ก็ไม่ต้องคลุกมากนะครับเพราะว่าเราอยากจะกินกรอบๆด้วยมันก็ยังให้มันมีรสชาติกรอบๆนิดหน่อย
จองจองจองกล้ามข้างขวา
โอเคนะหลังจากนั้นได้เสร็จแล้วเราก็มา Presentation นะฮะ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ
นี่ เป็นนูโดลธรรมดาฮะลวกน้ำแล้วก็ ปูจะมี4 ชิ้นครับนี่ก็เป็นขา สองด้าน ตรงนี้ ปูนะ เสร็จก็ต้องมีกล้ามใช่ไหม กล้ามเดี๋ยวกัน
เนี่ยเนี่ยจองเลยเนี่ยไอเนี่ย
นิสัยนิสัย Lady first นะประเทศเนี้ย
อุ้ยไม่มีฮะ
แล้วก็กล้ามนะฮะ
ไม่ต้อง lady first
กล้าม
ใคร มือใครได้ยาวสาวได้สาวเอา
ไม่ใช่
บัสไม่สนครับบัสขอแต่เนื้อแล้วกัน โอเคแล้วก็ใส่กระดองนะฮะกระดองกระดองยังไงกระดองกระดอง นี่มันก็กลับมาเป็น
กล้ามมันต้องเออ แอบชิม
หลังจากนั้นใช่ไหมเราก็ได้เป็นตัวปู
อัศนีวสันต์อัศนีวสันต์ต่อไป
เป็นตัวเสร็จแล้วเราก็ราดน้ำซอสนะครับ
ไม่มีใครรับมุกเลยอ่ะ โอ้โห
นะครับแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คือการ นี้ก็คือการแต่งหน้าครับเราก็แต่งหน้าด้วยผักชี ที่เราหั่นกันมาเนี่ย ใส่เยอะ โอเคนะฮะเมนูของเราวันนี้
โอ้โห
เรียกว่า
เชฟบาสครับ
อะไรฮะ
ปูอะไรดี
เรียกว่าปูอะไรดี
ปูผัด XO ซอส
Mud crab นะฮะ Mud crab with XO ซอส
มัดแครบ
แล้วก็ noodle นะฮะ
เจ้า